ข้อ 501 นะคะ 501 นะทุกคนก็เดี๋ยวเราดูในป้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ในป้ายนะคะ ข้างบนเนี่ยบรรทัดบนของในป้ายเนาะเขาเขียนว่าชูชาคึมจีนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นป้ายห้ามจอดนะ ชูชาก็คือจอดรถ จอดรถ ส่วนคำว่าคึมจีข้างหลังก็คือการห้าม การห้ามนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูที่ choice กันดีกว่านะคะ ในแต่ละ choice นะ อย่างอันเนี้ยในแต่ละ choice นะคะ ข้างหน้ากับข้างหลังอ่ะเขามีเหมือนกันทุก choice เลย เห็นไหม อย่างข้างหน้าของอันนี้เนาะเขาก็มีคำว่า 이곳 นะคะ ซึ่งคำว่า 이곳 คำนี้เนี่ยมันแปลว่าที่นี่นะ ที่นี่ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ลงท้ายเหมือนกันเลยค่ะทุกคน คือลงท้ายด้วยคำว่า 면 안 됩니다 เนาะ ที่แปลว่าห้าม ห้าม อย่างอันนี้นะคะ ถ้าข้างหน้ามันแบบมีเหมือนกันหมด ข้างหลังมันมีเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย ไอ้ตรงที่มันมีเหมือนกันอยู่ทุกข้อเนี่ย เราก็ไม่ต้องดูนะทุกคน เราดูแค่ตรงที่มันไม่เหมือนก็พอนะคะ ลองดูที่ choice หนึ่งเลยค่ะ choice หนึ่งบอกว่า 이곳에 차를 세우면 안 됩니다 นะคะ คำว่าชาข้างหน้าก็คือรถเนาะ ส่วนคำว่าเซอูแปลว่าจอด น่าจะเจอแล้วแหละ เพราะว่าคำนี้อาจารย์ก็เคยพูดไปแล้วนะคะทุกคนว่าชูชากับคำว่าชาหรือเซอูเนี่ยเนาะมันแปลเหมือนกันนะคะ แปลว่าจอดรถนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน ไอ้คำว่าจอดรถชูชาเนี่ยมันมีคำว่าชาอยู่ใช่ไหม ชา นี่ค่ะ ใน choice หนึ่งก็มีคำว่าชาเหมือนกันนั่นเองเนาะ ตอบก่อนละกัน ก็ข้อ 501 อันนี้เนี่ยตอบ 1 นั่นเองนะคะ เปิดมาข้อนี้ก็คือเจอคำตอบเลยตั้งแต่ choice แรกเนาะ มาเดี๋ยวเราดู choice อื่นๆกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าทำไมถึงไม่ตอบนะคะ อย่าง choice ข้อที่2เนี่ย <coughs> 이곳에서 운전을 하면 안 됩니다 นะคะ ตรงกลางเนี่ยคำว่า 운전 เนาะแปลว่าขับรถ ขับรถนะคะ แปลออกมาก็คือห้ามขับรถที่นี่ ห้ามขับรถที่นี่นะคะ ส่วน choice 3ตรงกลางที่เขามีไม่เหมือนกันเนาะคือ 담배를 피우 นะคะ 담배 ก็คือบุหรี่แล้วก็ 피우 ก็คือ 피우다 นะคะ แปลว่าสูบ ห้ามสูบบุหรี่ที่นี่ ส่วน choice ข้อที่ 4 นะคะ ตรงกลางที่เขามีมาเนาะก็คือ 쓰레기를 버리 นะคะ คำว่า 쓰레기 ก็คือขยะ 버리 มาจาก 버리다 นะคะ แปลว่าทิ้ง ห้ามทิ้งขยะที่นี่ อย่างข้อ 501 อันนี้ก็ในป้ายห้ามจอดนะคะ ก็เลยตอบ choice หนึ่งเนาะ ห้ามจอดรถที่นี่นะคะ เรียบร้อยข้อ501นะคะต่อไปข้อ502ข้อ502ข้อนี้เนี่ยก็ดูจาก ป้ายแล้วก็คือเป็นป้ายแบบระวังจมน้ำระวังแบบห้ามเล่นน้ำที่นี่หรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูใน choice กันดีกว่าเนาะทุกคนในตัวเลือกใน choice นะคะอย่างข้างหน้านี้เนี่ยเขาขึ้นต้นเหมือนกันอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่า 이곳 เนาะคำว่า 이곳 อันนี้แปลว่าที่นี่ ที่นี่นะคะซึ่งพอมันมีเหมือนกันปุ๊บเราตัดมันทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องดูก็ได้เนาะแสดงว่ามันไม่ใช่ จุดสำคัญที่เราต้องเอามาหาคำตอบแล้วนะคะอ่ะดู choice หนึ่งกันดีกว่า choice หนึ่งบอกว่า 이곳에 물을 마시면 위험합니다 นะคะอย่างนี้เนี่ยคำว่า 물 물 ก็คือน้ำ น้ำ นะคะอย่าเพิ่งแบบว่าเอ้ยเห็นในภาพมันดูแบบมีคลื่นเหมือนน้ำตอบข้อที่มีน้ำเลยอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าใน4 choice ของข้อ502ข้อนี้เนี่ยมีเกี่ยวข้องกับน้ำทั้งหมดเลย นะคะดูแค่น้ำไม่ได้นะ อ่ะ 물 แปลว่าน้ำเนาะส่วนข้างหลัง 마시면 นะคะคำว่า 마시 เนี่ยแปลว่าดื่ม ส่วนคำว่า 면 นะคะ 면 อันนี้ก็คือเป็นคำเชื่อมประโยคนะทุกคนแปลว่าถ้า ส่วนข้างหลัง 위험합니다 นะคะก็คืออันตราย 이곳에 물을 마시면 위험합니다 นะคะเขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำที่นี่เนี่ยมันจะเกิดอันตราย ถ้าดื่มน้ำที่นี่ดื่มน้ำของที่นี่นะคะมันจะแบบเป็นอันตรายเนาะ ก็ไม่ใช่นะคะในภาพเขาก็ไม่ได้ดื่มน้ำใช่ไหมทุกคน choice หนึ่งก็คือผิดนะคะ ต่อมา choice ข้อที่2นะคะ 이곳에 물을 마셔도 괜찮습니다 นะคะ 물 เหมือนเดิม 물 แปลว่าน้ำ 마셔도 คำว่า 마셔 นะคะทุกคนอันนี้ก็คือมาจากคำว่า 마시다 เนาะที่แปลว่าดื่ม 마셔 มาชีอะไรเงี้ยก็คือแปลเหมือนกันเลยแปลว่าดื่มนะคะมาจากคำว่า 마시다 นี่แหละแต่ว่า 마셔 ของ choice ข้อที่2เนี่ยมันก็คือมีการเปลี่ยนแปลงคำกริยามาแล้วเนาะ ส่วนด้านหลัง 괜찮습니다 นะคะก็คือไม่เป็นไร นี่ เขาบอกว่าน้ำที่เนี้ยดื่มได้มันไม่เป็นไร น้ำที่เนี้ยมันดื่มได้นะคะดื่มแล้วไม่เป็นอะไรเนาะซึ่งในภาพก็ไม่ได้ดื่มน้ำอีกแล้วใช่ไหมคะช้อยข้อที่2ก็เลยผิดอีกแล้ว คือในภาพเนี่ยกำลังจะจมน้ำแล้วนะคะ จะมาดื่มน้ำอีกอย่างเนาะก็ไม่ได้ใช่ไหม มาเรามาดู choice 3กันต่อค่ะ choice 3บอกว่า 이곳에서 수영을 하면 위험합니다นะคะ อย่างคำว่าซูยองเนี่ยซูยองก็คือว่ายน้ำเฮ้ยเริ่มมาแล้ว เริ่มมีแววใช่แหละ เกี่ยวข้องกับว่ายน้ำหรือเปล่านะคะอ่ะแล้วก็하면คำว่า면เนี่ยแปลว่าท่านะท่าอย่างอันเนี้ย하면คำว่าฮาข้างหน้าจะไม่ได้แปลนะคะ เพราะว่าคำว่าฮาหน้า면อ่ะมันมากับคำว่าซูยองเนาะก็คือซูยองฮาดานะคะส่วนด้านหลัง위험합니다ค่ะ 위험ก็คืออันตราย เขาบอกว่าถ้าว่ายน้ำที่นี่เนี่ยมันจะเกิดอันตรายถ้าว่ายน้ำที่เนี่ยมันจะอันตรายนะคะก็ดูเป็นไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยตอบแล้วกัน ต่อไปดู choice ข้อที่ 4 กันดีกว่าค่ะ choice 4บอกว่า 이곳에서 수영을 해도 괜찮습니다นะคะ เหมือนเดิมซูยองก็คือว่ายน้ำส่วนด้านหลัง 괜찮습니다ก็คือโอเค ไม่เป็นไรเนาะ choice ข้อที่ 4 นะคะ ก็จะแปลประมาณว่าว่ายน้ำที่นี่ได้ว่ายน้ำที่เนี่ยมันไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ในภาพเนี่ยมันกำลังจะจมน้ำแล้วใช่ไหมคะ มันน่าจะต้องเกิดอันตรายแน่นอนเนาะ ข้อ 502 นะคะ ตอบข้อที่ 3 นะเห็นไหมมันน่าจะเป็นป้ายประมาณว่าแบบระวังจมน้ำนะคะ ระวังจมน้ำแสดงว่าถ้าว่ายน้ำที่นี่อาจจะเกิดการจมน้ำได้ อาจจะเกิดอันตรายได้เนาะไปกันต่อดีกว่าค่ะ ต่อไปข้อ 503 นะคะ 503 ดูในป้ายกันก่อนเลยค่ะทุกคน ในป้ายในภาพที่เขามีมาให้อันนี้นะคะ บอกเลยว่าแทบจะมีคำตอบอยู่แล้ว แทบจะมีคำตอบอยู่แล้วค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า미끄럼주의 미끄럼주의นะคะ นี่미끄ที่อาจารย์บอกว่าเจอ미끄เนี่ยแปลว่าลื่นไว้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งข้อ 503 choice ข้อที่ 4 ตัวเลือกที่ 4 ค่ะทุกคน มีคำว่า미끄เหมือนกันเลย มีคำว่า미끄เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ตอบเลยแล้วกันเนาะ 503 วันนี้ตอบ 4 นะคะ ตอบ 4 นะ อย่างในป้ายนะคะคำว่า미끄럼ข้างหน้าเนี่ยแปลว่าลื่นนะ เจอ미끄ก็คือลื่นไว้ก่อนเลยเนาะ ส่วนคำว่า주의นะคะ แปลว่าระวัง เป็นป้ายระวังลื่นนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดู choice ข้อที่ 4 กันดีกว่า choice 4อ่ะเขาบอกว่า바닥이 미끄러우니까 조심하십시오นะคะ อย่างคำว่า바닥ข้างหน้าเนาะ바닥แปลว่าพื้น พื้น 미끄러우ก็คือลื่น ต่อมาเจอคำว่า 니까 อีกแล้วค่ะ 니까 ก็คือเพราะเนาะอันนี้มีเกือบทุก choice ไม่ใช่มีเกือบทุก choice สิมีทุก choice เลย 니까 แปลว่าเพราะ ส่วนด้านหลัง 조심하십시오 นะคะ 조심 ก็คือระวัง แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า 십시오 อีกแล้วนะคะทุก choice เลยเนาะ 십시오 ก็คือกรุณานะนี่ choice 4ก็จะแปลว่ากรุณาระวังเพราะพื้นลื่น กรุณาระวังนะคะเพราะพื้นลื่น เห็นไหมก็เป็นป้ายระวังลื่นมาเราดู choice 1กันดีกว่าค่ะ choice 1นะคะบอกว่า 비가 오니까 천천히 운전하십시오 นะคะอย่าง 비가 오 ข้างหน้าเนาะอันนี้แปลว่าฝนตกนะฝนตก 니까 ก็คือเพราะอีกแล้วเนาะถัดมา천천히นะคะอันนี้ก็คือช้าๆ 운전하십시오 ค่ะ 운전 ก็คือขับรถ 십시오 ก็คือกรุณาเนาะกรุณาขับรถอย่างช้าๆเพราะฝนตกกรุณาขับรถอย่างช้าๆเพราะฝนตกนะคะส่วนช้อยข้อที่2นะคะ 물이 깊으니까 들어가지 마십시오 นะคะ 물 เหมือนเดิม 물 แปลว่าน้ำ 물 น้ำต่อมา 깊으니까 นะคะคำว่า 깊 นี่ 깊 คำนี้มาจากคำว่า 깊다 แปลว่าลึก ลึก 물이 깊 ก็คือน้ำลึกนะคะน้ำลึก 니까 ก็คือเพราะเนาะส่วนด้านหลัง 들어가지 마십시오 นะคะ 들어가 แปลว่าเข้าไป เข้าไปแล้วก็อันนี้เนี่ยเขามีตัวปฏิเสธด้วยเนาะเป็นคำว่า 지마 นะคะก็คืออย่า อย่า กรุณาอย่าเข้าปลากรุณาอย่าเข้าไปเพราะน้ำลึก กรุณาอย่าไปตรงนั้นเพราะน้ำลึกประมาณนี้ส่วนช้อยข้อที่3นะคะ 바닥 공사 중이니까 돌아가십시오 นะคะ 바닥 เหมือนเดิมค่ะทุกคนเหมือน choice 4เลยแปลว่าพื้น 공사 중 เจออีกแล้ว 공사 중 ก็คือกำลังก่อสร้างเนาะถ้าแยกคำกันนะคะ 공사 ก็คือก่อสร้าง 중 ก็คือกำลังส่วนด้านหลังนะคะ 돌아가십시오 ค่ะ 돌아가 มาจากคำว่า 돌아가다 เนาะแปลว่ากลับไป 십시오ก็คือกรุณานะคะ กรุณากลับไปเพราะกำลังก่อสร้างพื้น กรุณากลับไปเพราะกำลังทำพื้นอยู่ ประมาณนี้ แต่ในป้ายก็คือระวังลื่นใช่ไหมคะ choice อื่นก็ไม่ได้เกี่ยวเนาะ แต่อย่างข้อนี้เนี่ยดูได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่ามีคำศัพท์ที่มันเหมือนกันทั้งในป้ายแล้วก็ใน choice ที่เป็นคำตอบนะคะ เรียบร้อย ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคน ต่อไปข้อ 504 นะคะ อ่ะ เลื่อนดีกว่า มาดูข้อ 504 กันค่ะ ข้อ 504 อันนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวอาจารย์บอกในภาพก่อนละกันเนาะว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ อย่าง เดี๋ยวอาจารย์บอกฝั่งขวาก่อนละกัน ฝั่งขวานะคะเขาบอกว่า 안전벨트는 แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น 생명벨트 นะคะ อันเนี้ยเขาจะ พูดไงดี เหมือนเป็นประโยคเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าฝั่งขวาจะมาก่อนเนาะ 안전벨트는 생명벨트 นะคะ 안전벨트 ตรงนี้ ฝั่งขวาตรงนี้ อันนี้จะแปลว่าเข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยนะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ 생명벨트 คำว่า 생명 อันเนี้ยค่ะทุกคนแปลว่าชีวิต ชีวิต แล้วก็คำว่า 벨트 ก็คือเข็มขัดนะคะทุกคน จะเขียนคำว่า belt ได้ไหมอะ เหมือนเวลานั่งบนรถแล้วเขาจะพูดว่าคาด belt คาด belt อะทุกคนเนาะ บ้านเราพูด belt ใช่ไหม คาด belt แต่ว่าภาษาเกาหลีนะคะ จะพูดว่า 벨트 เนาะ 벨트 นะคะ เขาบอกว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยมันเป็นเข็มขัดของชีวิต ก็คือนั่นแหละมันก็ป้องกันอันตรายให้เรานะคะ มาเรามาดูที่ตัวเลือกกันดีกว่าค่ะทุกคน ที่จริงพอบอกเข็มขัดนิรภัยเนี่ยน่าจะตอบได้แล้ว น่าจะตอบได้แล้ว เพราะว่าดูจาก choice ก็น่าจะตัด choice ได้ถ้าไม่รู้คำศัพท์คำนั้นใช่ไหมคะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจันแปลให้ก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะตอบเนาะ มาค่ะ เริ่มดูเลยค่ะ choice หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า 손을 씻으십시오 นะคะ 손 ข้างหน้าแปลว่ามือค่ะ มือ นี่ เปิดมาคำแรกมือก็คือตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าในภาพไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมือเลย <laughs> ใช่ไหม อ่ะ ส่วนข้างหลัง 씻으십시오 นะคะ 씻 ก็คือแปลว่าล้างเนาะ มาจากคำว่า 씻다 ส่วนอันนี้ก็ลงท้ายด้วย 십시오 อีกแล้วนะคะ ก็คือกรุณา 손을 씻으십시오 นะคะ กรุณาล้างมือ ส่วนช้อยข้อที่2นะคะ 문을 닫으십시오นะคะ เปิดมาคำแรก 문ค่ะทุกคน คำนี้ก็น่าจะแบบว่า น่าจะไม่ใช่เวอร์ชั่นจำได้แล้ว น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเริ่มหลอนอยู่ในหัวแล้วนะคะ แบบว่าคำศัพท์เห็นคำว่า 문ปุ๊บ คำแปลก็คือเด้งมาในหัวเลยใช่ไหม 문ก็คือประตูเนาะ ประตู ส่วนข้างหลังนะคะ 닫으십시오 คำว่า 닫 มาจากคำว่า 닫다นะคะ แปลว่าปิด กรุณาปิดประตู กรุณาปิดประตูนะคะ ส่วนช้อยข้อที่3ค่ะ 안전띠를 매십시오นะคะ 안전띠ข้างหน้าค่ะทุกคนก็คือเข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยนะคะ ส่วนด้านหลัง 매십시오ค่ะ คำว่า 매ก็คือคาดเนาะ แปลรวมกันก็คือกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยนะ ส่วนช้อยข้อที่4นะคะ 손잡이를 당기십시오ค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยคำว่า 손잡이นะคะทุกคนก็มีคำว่า 손 손ที่แปลว่ามือใช่ไหม น่าจะเกี่ยวข้องกับมือแน่นอนเนาะ อย่าง 손잡이คำนี้เนี่ยแปลว่าด้ามจับ ด้ามจับนะคะทุกคนเห็นไหม ด้ามจับเราก็ต้องใช้มือจับมันใช่ไหม ก็เลยมีคำว่า 손อยู่ด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ 당기십시오นะคะ คำว่า 당기ก็คือการดึง ดึง กรุณาดึงด้ามจับ เฉลยแล้วกันเนาะ ข้อ504นะคะ เจอคำตอบแล้วแหละ ก็คือตอบข้อที่3นะ ตอบช้อยข้อที่3นะคะ ก็คือกรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยเนาะ เป็นป้ายเตือนให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ อย่างอันเนี้ยในป้ายจะเป็น 안전벨트ใช่ไหม ส่วนใน choice จะเป็น 안전띠นะคะ สองคำนี้เนี่ยมันเขียนไม่เหมือนกันก็จริง แต่ว่าความหมายเหมือนกันเลยนะทุกคน 안전띠กับ 안전벨트นะคะ ความหมายเดียวกันเลย ใช้แทนกันได้เลยไปกันต่อดีกว่า ต่อไปข้อ505นะคะ ข้อ505ซูมออกนิดนึง มาดูข้อ505กันเลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ในป้ายเนาะเขาเขียนว่า คำจรชุย คำจรชูอีนะคะ คำว่าคำจรข้างบนเนี่ยแปลว่าไฟดูด ส่วนชูอีข้างล่างค่ะ แปลว่าระวัง ระวังไฟดูด ระวังไฟดูดนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลือกกันดีกว่านะคะ บางทีเราก็เจอคำศัพท์ที่มันแบบว่าซ้ำๆใช่ไหมทุกคนอาจารย์ก็จะพูดไปเรื่อยๆ พูดคำแปลเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะแบบว่าจะได้ฟังไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้จำได้ด้วยเนาะ มาดูทีละช้อยกันเลยค่ะ อย่างช้อยข้อที่1นะคะ เขาบอกว่า 비가 오니까 천천히 운전하십시오นะคะ ตัวเลือกคุ้นๆไหมคะ คุ้นๆไหม เหมือนแปลไปในข้อก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะ อ่ะ อย่างอันนี้นะคะ 비가 오ข้างหน้าเนี่ยก็คือฝนตกนะ ฝนตก นีก้าก็คือเพราะเนาะ ส่วนด้านหลัง천천히นะคะ ก็คือช้าๆ 운전하십시오ค่ะ 운전ก็คือขับรถ 십시오ก็คือกรุณา กรุณาขับรถช้าๆ เพราะฝนตก กรุณาขับรถช้าๆ เพราะฝนตกนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับไฟดูดเลยใช่ไหมคะ ก็ช้อยข้อที่1ก็คือผิดนะคะ ตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนช้อยข้อที่2นะคะ บอกว่า 바닥이 미끄러우니까 조심하십시오นะคะ 바닥ข้างหน้าก็คือพื้น มีกื้อ เจอมีกื้ออีกแล้วค่ะ มีกื้อก็คือลื่นเนาะ คำนี้มันมาจากคำว่า มีกื้อล็อบดา มีกื้อล็อบดานะคะ แต่ว่านั่นแหละ เห็นมีกื้อเมื่อไหร่เนี่ย แปลว่าลื่นไว้ก่อนเลย อ่ะ นีก้าแปลว่าพอเนาะ ส่วนด้านหลังโชชิมฮาชิปโชค่ะ โชชิมก็คือระวัง กรุณาระวังเพราะพื้นลื่น กรุณาระวังเพราะพื้นลื่นนะคะ ส่วนช้อยข้อที่3นะคะ 기계가 뜨거우니까 손대지 마십시오 เนาะ อ่ะ อย่างข้างหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวจะขออนุญาตขีดข้างหลังนิดนึง อ่ะ ดูข้างหน้ากันต่อ ข้างหน้าเนี่ย คีเกกาเนาะ คีเกก็คือเครื่องจักร เครื่องจักร ตือกออูนิกาค่ะ คำว่าตือกออูเนี่ย คำนี้มาจากคำว่าตือกอบตานะคะ แปลว่าร้อน นีกาก็คือเพราะเนาะ ส่วนด้านหลังซนแดจิมาชิปเชียวค่ะ คำว่าซนแดเนี่ย แปลว่าสัมผัส สัมผัส จับ อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จีมาตัวปฏิเสธนะคะ แปลว่าอย่า กรุณาอย่าสัมผัสเพราะเครื่องจักรร้อน คำแปลของช้อย3นะ กรุณาอย่าสัมผัสค่ะ เพราะเครื่องจักรมันร้อน ส่วนช้อยข้อที่4นะคะ ชอนกิกาฮืรุโกอิซึนิกาโชชิมาชิปเชียวค่ะทุกคน อย่างข้างหน้าเนี่ยคำว่าชอนกี ชอนกีก็คือไฟฟ้า ที่จริงถ้าสมมติว่าจำคำศัพท์ได้นะคะคำจรไฟดูด เอ้ยมันเกี่ยวข้องกับไฟ ชอนกีไฟฟ้าก็เกี่ยวข้องกับไฟนี่ มันน่าจะไปด้วยกันได้ เนาะไฟดูดมันก็น่าจะต้องเป็นไฟฟ้าใช่ไหมคะ ชอนกีไฟฟ้านะ ต่อไปฮือรือโกอิซึนิกานะคะคำว่าฮือลือแปลว่าไหล ไหล ก็คือเหมือนแบบ ประมาณว่าสายไฟมันมีกระแสไฟฟ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ อันนี้มีไวยากรณ์ด้วยนะคะ ก็คือโกอิดนะคะ โกอิดก็คือกำลัง มีก้าก็คือเพราะ ส่วนด้านหลังโชชิมฮาชิปชิโอค่ะ โชชิมก็คือระวัง ชิปชิโอก็คือกรุณาเนาะ กรุณาระวังเพราะมันมีไฟฟ้าเนี่ยกำลังไหลอยู่ กรุณาระวังไฟแหละนะคะ อ่ะเฉลยละกันข้อ505ข้อนี้ตอบ4นะคะ เห็นไหมไฟดูดมันก็น่าจะต้องเกี่ยวข้องกับไฟฟ้าหรือเปล่า เนาะจะพูดถึงไฟดูดแต่ไม่มีไฟฟ้านี่ก็คือไม่ได้ใช่ไหม ไปกันต่อดีกว่าค่ะทุกคนต่อไปข้อ506